สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ผมต้อ lenthidin พาทุกคนมาอยู่ที่ตำบลเขาแก้วอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีครับพามาชมบ้านสวนทุเรียนเนื้อที่ สิบสาม ไร่หนึ่งงานสองตารางวา ทุเรียนหมอนทองสวยๆที่ทุกคนเห็นกันอยู่นี้นะครับอายุ สอง ปี สองร้อยสามสิบแปด ต้นเต็มพื้นที่นะครับเป็นบ้านสวนทุเรียนสำเร็จรูปนะฮะ ที่ติดถนนคอนกรีตเนี่ยหน้ากว้างถึง สองร้อยหกสิบ เมตรนะครับ ไฟฟ้าสามเฟสนะครับ น้ำประปาเข้าถึงแล้วนะฮะ กล้องวงจรปิดนะครับ นะ อีกหกตัวครับ มีบ้านพักคนงานอยู่ด้วยนะฮะสามารถย้ายกระเป๋าพาครอบครัวใหญ่ๆมาเกษียณกันที่จังหวัดจันทบุรีได้เลยครับ ที่ดีไปกว่านั้นสวนทุเรียนของเรานั้นอยู่ใกล้ชุมชนเนี่ยนะครับตลาดนัดตรงโรงเรียนเนี่ยสามนาทีครับ ห่างถนนสุขุมวิทนะครับ เพียงแค่ยี่สิบสี่นาทีครับ กรุงเทพมหานครสองร้อยกิโลเมตรครับเดินทางสะดวกสบายมากครับวันนี้ที่ดินของเราเนี่ยนะครับเราเปิดทำการขายที่ ไร่ละหนึ่งล้านบาท หนึ่งล้านบาทโฉนดคุดแดงโฉนดนสสี่จ ราคานั้นยังสามารถพูดคุยต่อรองได้ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนครับหลังจากที่ผมนะครับพาทุกคนเดินชมดูสวนทุเรียนนะฮะ ของตำบลเขาแก้วอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีครับ ที่พามาดูทั้งหมดนี่นะฮะเป็นบ้านสวนทุเรียนสำเร็จรูปนะฮะเข้ามาก็มาสานต่อนะครับมาทำผลประโยชน์ได้เลยนะครับ วันนี้นะครับ บ้านสวนทุเรียนแปลงนี้นะครับสิบสามไร่หนึ่งงานสองตารางวาเนี่ยโฉนดคุดแดงโฉนดนสสี่จ เราขายที่ไร่ละหนึ่งล้านบาทหนึ่งล้านบาทนั้นยังสามารถพูดคุยต่อรองได้ถ้าทุกคนสนใจครับโทรหาเราครับ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง สี่หก สามเก้าเจ็ดเก้า นะฮะ เล่นที่ดิน Channel ก่อนจะจากไปกันวันนี้นะครับ ฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนช่องทาง YouTube ของเล่นที่ดินนะฮะ และก็นะครับจันสกายวิวนะฮะเพจเล่นที่ดินนะครับ คนที่ต้องการจะถ่ายภาพมุมสูง ถ่ายภาพวิดีโอ present หรือถ่ายภาพนิ่งเพื่อเสนอสวนทุเรียนบ้านสวนนะครับ ใช้บริการเล่นที่ดินครับ บริการนั้นเล่นที่ดินจะลงไปถ่ายทำนะครับ ลงไปเก็บภาพสวยๆนะฮะมาให้ลูกค้าทุกท่านได้ชมได้ดูกันแบบนี้นะครับ โทรแล้วครับ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง สี่ หก สาม เก้า เจ็ด เก้า เล่นที่ดิน Channel